E F M D J Playlist by ดี เจ Cable ครับ
สวัสดีเคเบิล <laughs> เอ๊ะเวลาเรามาอย่างเงี้ยเราควรจะเอาเป็นเสียงเราหรือเป็นเสียงเคเบิลพี่กวาง เอายังไงเดีย
เราก็ใช้เสียงเคเบิลก็ได้เพราะยังไงเสียงเราพูดอยู่แล้ว
เออใช่ไหม
อืมอืม
สวัสดีค่ะเด็กเคเบิล
เออ
<laughs> สวัสดีนะคะคุณอยู่กับอ้อมนะคะแล้วนี่ยังไม่ใช่บ่ายสามอย่าเพิ่งตกใจว่าเฮ้ย สลบไปตอนไหนเนี่ย
อืม
แล้วตื่นมากำลังจะกลับบ้านแล้วเหรออย่าค่ะอย่าดีใจเก้อไป
อืม
เรามาเร็วกันไปแค่ห้าชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะสิบโมงเช้ากับอีกยี่สิบเก้านาทีวันนี้มีอันจะต้องทำงานสลับกับน้องสักนิดนึงนะคะก็เลยเออมาเจอคุณผู้ฟังตอนเช้าก็เลยขออนุญาตทักทายกันส่วนคนที่ถามว่าวันนี้จะเจอกันกี่รอบครับ รอบเดียวก็พอ พี่เมาจะตายอยู่แล้วคุณผู้ฟังจะบอกว่าเฮ้ยพี่จันเช้าอ่ะพี่จะกินอะไร พี่จะมามงมาเมาอะไรอ๋อเมาสีครับผม
อืม
ตอนนี้คึกกันตรงนี้เลยดีดกันเลยอ่ะ
เดินตาลอยกันหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหดีดกันแบบปวดหัวกันเลยอะค่ะเพราะว่าเรามีการทาสีจริงๆคุณผู้ฟังการทาสีเอาว่ามันเป็นสิ่งที่โอเคนะรีโนเวทนู่นนี่นั่นนะแต่ใครที่มีความอ่อนต่อความไวต่อกลิ่นต่ออะไรพวกนี้อะระมัดระวังกันเอาไว้สักนิดหนึ่งนะคะเราก็เลยเปิดเพลงให้เรารู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยป่ะพี่กวง
อืม ใช่ครับ
เช้าวันจันทร์มันต้องรู้สึกดีดหน่อยไหม
ใช่ใช่ใช่
ต่อจากแฉมันก็ต้องดีดนิดนึง
อืม
อ่ะอันดับที่ห้านะคะไม่ให้ไป Three Man Down แล้วมาต่อกันที่เริ่มก่อนนะคะคิดถึงดังๆสิบเจ็ดนาที Someone Someday แล้วก็ปิดท้ายกันที่ Rockstar ที่เรียกได้ว่า แปดสิบกว่าล้านวิวแล้วป่ะ ภายในช่วงเวลาประมาณสัปดาห์ไหมสัปดาห์กว่าๆอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ใช่ น่าใช่
นะคะก็เรียกว่ามันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้มันก็เกิดหลายปรากฏการณ์นะคะหนึ่งในนั้นก็อาจจะมีเรื่องของเยาวราชที่คนไปตามเช็คอินไปถ่ายรูปไปนู่นนี่นั่นป่ะ
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะเห็นว่าหลายๆคนก็ cover เพลงนี้นะ
ใช่เยอะมาก
มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรามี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 สิ่งที่ร่วมกันใช่ป่ะและคนที่ cover เพลงนี้ไปยันหมีเนยอ่ะ
ใช่
เมื่อวานหมีเนยแต่งตัวเป็นลักษา
อืม
เป็นลิซ่า
เป็น
และ
<chuckles>
ไอ้ไอ้หมีเนี่ยมันเต้นเก่งจังวะ
อืม ใช่
ไอ้น้องหมีเนี่ยเนาะเราจะบอกว่าไอ้คนข้างในไม่ได้เพราะว่า
ใช่ครับ น้องเป็นหมี
น้องเป็นหมี
ถูกต้อง
นะคะบัตเตอร์แบร์เขาบอกเลยว่าเขาเป็นหมีเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้หมีตัวเนี้ยมันเต้นเก่งจริงใช่ไหมพี่กวง
ใช่ ใช่ครับ
ลายพลิ้วลายพลิ้วเนี่ย
อืม
นะหมีเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะหมีเป็นสัตว์ที่เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกเอ็นดูเหมือนเรานั่งดูหมีแพนด้า
ถูกครับ อืม
บางทีคนเราเครียดๆตอนนี้ถามมาดูอะไรดูหมีแพนด้าก็ดีนะคะ แล้วเราก็จะเอาเขามาเป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิต
<chuckles> ไม่เสี่ยงไปครับ
อ๋อเหรอเหรอแล้วแต่เขาใช้ชีวิตแบบไม่กลัวชีวิตไง
<chuckles> เสี่ยงไปครับ อืม
บางทีเราเป็นคนน่ะ
อืม
เราใช้ชีวิตเรายังกลัวป่ะ
ไปใช่
แต่หมีแพนด้าใช้ชีวิตแบบไม่เสียดายชีวิตเลยอะ
อืม
อะไรวะแต่แล้วบางทีก็ทิ้งตัวเบื่อก็คือเบื่อ
อืม
กินก็คือกินหิวก็กิน อิ่มก็เล่น ง่วงก็นอน ถูกไหม
ถูก
ไม่แคร์บางทีการใช้ชีวิตแบบนี้อาจจะดีสำหรับเรา
ครับ ไปสุดทางเลย
ถูกนะคะ มันก็เพลิดเพลินกันดีนะคะ
อืม
บางครั้งชีวิตมันก็แบบนี้แหละเช้าวันจันทร์กับคุณผู้ฟังอยากให้ทุกคนสบายๆแล้วก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเพลงที่คุณอยากฟังบอกมาผ่านทางแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินได้นะคะหนึ่งคำถามที่ทิ้งเอาไว้ตรงนี้ถามสั้นๆง่ายๆเลยนะ เวลาที่คุณต้องตื่นตอนเช้า เวลาที่คุณต้องตื่นตอนเช้านะ คุณคิดว่า เสียงไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตื่นมาแล้ว แย่ที่สุดหมายถึงว่าตื่นแล้วแบบไม่สดชื่นระหว่าง นาฬิกาปลุกที่คุณตั้งเองกับมือ
อืม
โทรศัพท์ที่คุณไม่ได้คาดหวัง
อืม
เออโทรศัพท์ที่คุณไม่ได้คาดหวัง กับ นาฬิกาที่คุณตั้งเองกับมือ
อืม
หรือว่าคุณโดนคนโทรมาปรับ แบบมาแบบใครก็ได้อะมาปลุกแบบให้มันตกใจอะ
อืม
สำหรับคุณคืออะไร
โทรศัพท์อยู่แล้วครับ <chuckles>
ถ้านาฬิกาปลุกคุณไม่เป็นไรฮะ
โอ้ไม่เป็นไรปกติมากเพราะเราตั้ง
ต่อให้มันเป็นเสียงดิจิตอลก็ตาม
ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่คนหรือตื่นเองธรรมชาติอันไหนดีที่สุด
ตื่นเองดีสุดสิครับ
ตื่นเองดีสุดและแย่สุดคือ
อืม ใครโทรมาก็ไม่รู้เงี้ย
ใครโทรมาต่อให้รู้ด้วยป่ะ
อืม อาใช่ต่อให้รู้ต่อให้รู้จักกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกแบบอืม
เพราะฉะนั้นเสียงที่คุณไม่อยากจะรับที่สุดเสียงแรกคือเสียงคนอื่นโทรมาถูกไหม
อืม ใช่ครับ
แล้วถามคุณผู้ฟังนะคะแล้วคุณล่ะ เสียงไหนที่รู้สึกว่าเป็นการนอนตื่นเช้าที่ถูกทำลายที่สุดป่ะหรือแบบไม่ได้ถึงกับถูกทำร้ายก็ได้เรียกได้ว่า ฮ่าอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวค่อยโทรแม่อะไรหรือหรืออะไรเงี้ยใช่ป่ะ
อืม ใช่ครับ
อีกนิดนึงยังไม่ตื่นอ่ะอ่าเสียงไหนแว
อืม
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร
โอ้ยอย่างเท่อะ นักอาชญาวิทยาเหรอ อย่างเท่อะใช่ป่ะ โห
รู้สึกโมริ
เลิศอะนะ
โอ้
โมริโคโกโร่ป่ะ
<chuckles> ใช่หมด
ไม่โมริโคโกโร่ไม่ใช่อาชญาวิทยา
อืมๆ
โมริโคโกโร่เป็นนักสืบ
อืมเป็นตำรวจอืม
แต่คุณมิ้วเนี่ย
อืมแต่เป็นนักสืบ
เธอเป็นผู้ประกาศข่าวก็จริงแต่เธอมีอีกลายหนึ่งนะเพราะฉะนั้นน่ะเธอติดตามเธอดูนะคืนเนี้ย
เออ เหรอ
สองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับดีเจของเรานะอาชีพแต่ละอันที่มาเลิศๆทั้งนั้นเลย
EFM Short News.